สวัสดีครับเช่นเคยครับเมนูไม่ง้อน้ำมันวันนี้จะมาทำ เห็ดผัดใบยี่หร่า โอเคสักครู่ เปิดแก๊สก่อนให้มันร้อน ก็ใส่น้ำเปล่า เมนูผมหลักๆไม่ใช่น้ำมัน ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ร่างกายจะได้ทำความสะอาดง่ายหน่อยคลีนดี โอเค พอน้ำเดือดผมก็จะโขลกพริกแห้งกระเทียม แล้วก็พริกไทยดำ โขลกพอหยาบ ใครไม่ชอบ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่แค่กระเทียม แต่ผมจะทำรสชาติแบบนี้นะผมชอบครับแล้วก็ พริกไทยดำเนาะมันก็ช่วยขับหลายๆอย่างเนาะ ดีอยู่ ทีนี้ก็เอาเห็ดแชมปิญองไปหั่น ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เห็ดหอมสดหั่นครึ่งหนึ่งแล้วก็ผัดให้มันนั่นผัดให้มันสุก เห็ดถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับเป็นโปรตีนเหมือนกัน เมนูนี้อาจจะ เหมาะสำหรับคนที่ ทานมังสวิรัติเนาะไม่ใส่เนื้อสัตว์ แต่จะเผ็ดนิดนึงถ้าใครชอบทานเผ็ดนะสูตรนี้ผมว่าโอเคนะ โอเคเลยผมชอบโอเค พอใช้สูตรนี้แล้ว อร่อย หอมถูกใจทานอาหารได้มากขึ้น ก็พริกไทยสดผมก็ซื้อมาในตลาดเนาะ ใช้ไม่หมดผมก็ไปตากแห้ง ตากแห้งก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วค่อยๆเอามาใช้ได้ไม่ต้องใช้พริกไทยสดก็ได้ครับ เนาะ ก็โอเคครับอร่อยดี ก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าลงไป โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแต่งหน้านิดนึงด้วยพริกชี้ฟ้าแดง โอเค ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ